บรรยากาศ นัทชิลล์นะครับพี่บูมกินข้าวแล้วก็จ่าอาร์ต กับน้องปาล์มนะครับ กองยาวเริ่มขึ้นแล้วนะครับโอ้ เริ่มมีเต้นแล้วเนอะ นัทชิลล์ขอ แดนมันๆนะครับวันนี้ <laughs> ของหวานล้วนๆเลย มาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับที่วัดสร้างพระอินทร์นะครับ กับน้องนัทชิลล์แล้วก็พี่บูมวรชัยนะครับ
นะครับก็นัทชิลล์นะครับกำลัง กินอาหารนะครับกินข้าวลงทานนะครับ ที่วัดสร้างพระอินทร์นะครับ
บรรยากาศนะบรรยากาศ โอ้เขาเมาครับ เขาเมาเหรอ เขาเมา
หวานมากเลยครับ
แซ่บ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 แต่หวานหวานหวานไปหน่อยหวาน น้ำอยู่ไหนพี่น้ำอยู่ไหนเดี๋ยวไปเอาน้ำมาให้ เดี๋ยวผมเดินไปด้วยเดินไปด้วย มาแล้วพี่บูมจะพาไปไหนนะครับบรรยากาศงานนะครับงานงาน ที่นาแกนะครับ
ไม่มีน้ำเปล่าน้ำนี่ได้ไหม
เอาไหมเอาก็ได้พี่
ไม่มีที่ลงมาสาย เพิ่งมาถึง ถ่ายให้ด้วย
ครับผม
จะได้ลง
จากที่ไหนครับ
คะ
ลงทานจากที่ไหนครับ
อ๋อบ้านครัวสูงค่ะ
บ้านขวสูงนะครับ
ค่ะน้ำตะไคร้น้ำ
ครับผม อนุโมทนาบุญด้วยนะครับครับคนเยอะมากครับวันนี้
ค่ะเยอะจริงๆค่ะมาปีที่ผ่านมายังไม่เยอะขนาดนี้เลย
ครับ ครับ